กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมอยู่ผมนะฮะ เกม My Hero มาใหม่ล่าสุดสโตร์ไทยภาพโคตรสวยเลยนะฮะ ใครชอบแนวนี้นะฮะไม่ควรพลาดนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมา top up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอน top up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมสโตร์ไทยมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นรูทรีเวฟเซตโลคาบาพีจีฟรีไฟร์มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะ แล้วก็ฝากด้วยสำหรับอีเทเรียรีสตาร์ตู้ใหม่มาแล้วนะฮะก็เปิดกันกระหน่ำ summer sale นะฮะรับเติมทุกแพ็คสำหรับอีเทเรียสตาร์แล้วก็ฝากไปด้วยสำหรับ COA นะฮะ Crystal of Atlan นะฮะรับเติมแพ็คเช่นกันนะอีกเยอะแยะมากมายไปดูได้ที่เพจหลักของเราว่ารับเติมเกมอะไรบ้างแล้วก็เว็บไซต์หลัก overtopup.com นะฮะจะเติมเกมอะไรก็ทักมาที่เพจไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผมลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ นี่เกมนี้โคตรน่าเล่นนะฮะ โคตร ภาพสวยมากเนี่ยอันนี้ เดี๋ยวผมว่าถ้าระบบมันเหมือนเดิมก็เปลี่ยนแค่ทีมจากรวมอนิเมะ เป็น My Hero ถ้าระบบไม่เหมือนเดิมผมว่าน่าสนใจนะฮะ เนี่ยแต่ผมว่าแม่งระบบแม่งคล้ายๆกันเลยเห็นไหม จะเปลี่ยนเป็นแค่ทีม My Hero นะฮะแต่ถ้าใครชอบ My Hero แล้วดูอะ ดูดิมันทำแม่งโคตรสวยไม่ใช่ร่าง SD นะร่างแบบร่างตัวใหญ่เลย ดูดิ นะ เหมือนเกมที่ผมเคยพาเล่นรวมอนิเมะ ที่ว่า รวมอนิเมะแล้วก็มีทีมเก่งๆเป็นทีม มาดาระ ไฟอ่ะเห็นไหม เหมือนไหม เออนี่เลย แต่ว่าเปลี่ยนแค่เป็นทีม My Hero แค่นั้นเองนะ ผมว่าคล้ายกันนะ เห็นไหม ดูฉากหญ้ายังเหมือนเลย เห็นไหม แต่ว่า ก็เปลี่ยนทีมก็โอเคนะ แต่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นเหมือน ไอตัวเซนยสึนะ ฮะโอเคอยู่นะ นะเจ๋งนะเกมนี้ ผมบอกเลยว่าใครไม่เคยเล่น แนวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะ ไม่ใช่ร่าง SD ตัวเล็กนะตัวใหญ่เลย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ไม่อยากพลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับผม เพียง นี่ฮะ เดาไม่ออกตัวไหนเป็นตัวไหนนะ มันจะเหมือนคล้ายตัวเก่าแต่ว่าสวยอะผมบอกให้เลยภาพสวยมาก วันนี้เกมเปิดพร้อมกันเยอะมากนะ นี่อันนี้ผมจำไม่ได้ชื่ออะไรนะ อย่างเก่ง ไปเยี่ยงนะ เรียบร้อย น่าเล่นไหม ก็น่าเล่นอยู่นะ เดี๋ยวรอโค้ดแจกนะตอนนี้ไม่มีอะไรแจก รอเพจแจกนะผมทิ้งลิงก์เพจให้ โอ้ ก็เป็น My Hero ที่ น่าจะหลบลิขสิทธิ์ที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะครับ สวยดี นี่ฮะ อลังการล้านแปดดูดิน่ารักด้วยนะ อันนี้ถ้าไม่ตายใหญ่ของเราไปเยี่ยงนะฮะ เฉาะได้เฉาะนะฮะ สับคาราเต้ประมาณนี้ เจ๋งป่ะ โคตรเจ๋งอะ โบ๊ะเขาให้ เปียงเรียบร้อย เนี่ย ก็น่าเล่นมากๆเลยนะ ถ้าไม่ตายก็ไม่บอรี่เท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเกมนี้น่าจะต้องลองเปิดระบบดูว่า มีอะไรที่คล้าย อันเก่าแค่ไหนนะ แต่กิจกรรมของแจกเยอะมากเลยนะ โอ้ยตัวนี้ใช้ได้อยู่นะ แต่เราไม่เอานะต้องเอาตัวที่มากกว่านี้ อันนี้ก็ใส่เข้าทีมก่อนนะผมนี่ประมาณนี้ นี่อัพเวลด้วย อันนี้อัพเวลด้วยนะ อัพให้หมดนะฮะ อย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย นี่ฮะเดี๋ยวมีโอ้โหดูกิจกรรมเพียบเลย เดี๋ยวให้จบด่านหนึ่งดูก่อนว่าจะได้ของอะไร บอกเลยชอบแนวไหนจัดแนวนั้นเลยนะ แต่ผมก็อิตาเลีย restart นะ ได้ตัวใหม่แล้วด้วยนะ ไปเยี่ยง โอ้ดู skill สวยงามเดี๋ยวต้องหาที่ปิด skill ให้ได้นะ รอไปดูในตั้งค่านะน่าจะมีอยู่ สวย ก็ใครชอบแนว My Hero ก็ไม่ควรพลาด เพราะว่าผมก็ชอบลูกรักผมตัวคนหนึ่งอะโทโดนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ชอบมากหัวแดง ร่างไหนก็ได้ โคตรเท่ชอบนะ อาจารย์นี่ก็ชอบเนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็อะไรนะ เพื่อนพี่อีกคนนึงโหดๆนะ นั่นก็เก่งมากเนี่ย เดี๋ยวเขาดูว่าเขาจะเอาตัว collab มาหรือเปล่านะ นี่ ไงภาพสวยมาก บอกเลยว่า ถ้าใครเค็มSilver of Blood ก็เกมนี้นะครับ ไม่ควรพลาด ลองดูได้นะ ไม่แน่นะ ผมอาจจะไม่เล่น Silver of Blood <laughs> มาเล่นเกมนี้ก็ได้นะ เพราะว่า Silver of Blood แม่งโคตรยากเหมือนเดิมเลย เพิ่มเติมคือไปไกลกว่าเดิมแค่นั้นเองแจกเยอะแค่นั้นแหละ นี่ ถ้าระบบนี้มันโอเคก็น่าจะโอเคนะ ต้องดูก่อนว่าระบบมันเหมือนเดิม กับรวมอนิเมะเปล่านะ นี่อันนี้อัพขอบนะฮะอัพขอบแล้วก็จะเก่งขึ้น stat ก็จะดีขึ้นนี่ครับ ต้องให้จบด่าน10เลยนะครับผม ไปเยี่ยง ไม่แน่นะเกมนี้เล็งไว้อยู่นะ หน้ามัน ถ้าระบบเดิมก็ไม่มีอะไรยากเนี่ยเราเคยผ่านกันอยู่แล้ว เพียงแค่เปลี่ยนทีมเป็นไมโล โอเค สวย แต่เนี้ยด่าน10เอ้า อะไรวะ อย่าบอกนะว่าตัวแจกน่าจะเป็นตัวแจกครับผม นั่นไง โอ้ไอ้นี้จำได้เลยเวอร์ชั่นลิขสิทธิ์แท้นี่คือเก่งมากตัวนี้ มีสายสัมพันธ์ เปิดตัวสายสัมพันธ์ได้ปุ๊บเราจะมีอัปเกรดด้วยเนาะ เว้ยน่าสนใจอยู่นะ ผมว่าน่าสนใจกว่า Silver of Blood นะ เอาละครับด่านสุดท้ายนะฮะ ไปเยี่ยงเรียบร้อย หมัดเดียวอยู่นะ ไอตัวอีกาดำนี่ก็ถ้าร่างเก่งๆก็เจ๋งเลยนะ ถ้าไม่ตายเราก็ออกตลอดนะ โชว์เข้าให้นะ โอเค สวย ตอนนี้ก็ได้10ใบครับผมตอนนี้ อันนี้เราไปเปิดของจริงแล้วนะ เดี๋ยวรอโค้ดมาเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิป ถ้าโค้ดมานะ อันนี้ใช้ไปก่อน เอ้า มันให้เรามาทำไมวะ เดี๋ยว <laughs> ผมจะเปิดกระชานะฮะ แต่ว่า อ๋อ เกมมันไม่ได้บังคับเนาะก็ออกได้อยู่ ดูอีเวนต์ก่อนนะฮะ นี่ได้ก่อนปุ๊บนะฮะ นี่มาสุดท้ายได้ตัวนี้นะ อันนี้ฟรีรับไปได้ครับผมป๊าบค่อยนะ อันนี้ยัง อันนี้เติมเนาะ ก็กดให้หมดครับจุดแดงๆเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าอันนี้ฟรีเอาไปก่อนนะปึ๊บเขาให้ ตรงนี้นะเปิดกระชา10ใบแรกผมว่าน่าจะโชคดีอยู่นะ ต้องได้ตัวทองทุกคนแหละแต่ว่าทองตัวไหนแค่นั้นเองนะ ปัง เฮ้ย ยังครับ อันนี้ตัวธรรมดาโอ้อันนี้ตัวล่องหน <laughs> มาไหม ยังครับยัง มาไหม เฮ้ย ต้องออกสักตัวแหละ เฮ้ยอย่าบอกแล้วผมโอ้โหไอ้เหี้ยเค็มนะผม10ใบแรกไม่การันตี SSR นะผมโอ้ต้องรีฮะ โอ้อย่างนี้ โคตรเกลือ <laughs> โอ้ยนี่อย่างนี้ต้องรีเลยครับผม ไม่ได้เลย มันต้องได้ตัว SR นะครับผม อันนี้รางวัลออนไลน์เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูส่องแต่ละโหมด อันนี้เติมครั้งแรกนะโอ้นี่เลยตัวแจกเลย รีให้ได้ตัวนี้แล้วก็เติมก็ได้ครับ7วันก็ อ๋อแจกตัวนี้นะฮะ 7 วันแจกตรงนี้ ผมว่ารีดีกว่านะจุดรีก็ตรงที่ผมรีเนี่ย ดูซองจดหมายนะ เฮ้ย5 ใบว่ะ น้องๆ หาว่าไปนะ5 ใบนะครับผม5 ใบแล้วบวกเพชรได้ไหม เฮ้ยได้ครับผมบวกเพชรได้ด้วย อ้าวต้องมาแล้วแหละ โอ้โห ใครวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ฮะ SR ตัวแรกนะครับผมโอ้โหสาย ATK ไม่รู้เก่งเปล่านะ เก่งไม่เก่งไม่รู้ครับผม เอาไปลุยก่อน นี่เอาไปลุย chapter 2ก่อนนะฮะ นี่ครับเมนู continue อ๋อปิดได้ครับนี่ ปิด animation ได้ครับนี่กดตรงนี้เลย ไม่ต้องดู animation ให้เสียเวลานะฮะ อ่ะมีคูณ3ด้วยครับผม สวย เดี๋ยวผมต้องไปจัดทีมก่อนนะ พอมีคูณ3ก็จะเร็วขึ้นนะครับ โอ้โหผมชอบมากภาพโคตรสวยเลย นี่ครับ line up แล้วก็ เอาน้องคนนี้ออกเนาะ เดี๋ยว ไอ้เหี้ยจำไม่ได้เอาไงวะเนี่ย line up เหรอ เอาแล้วตัวแทนยังไงอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ออกยังไงวะนี่เปล่า อันนี้ครับซ้ายมือ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ formation เฮ้ย ไม่ใช่นะฮะ ชิบหายแล้วออกไงวะ อ๋อกดลูกศรโถเอ้ย แค่นี้เอง นี่ กดลูกศรตรงนี้ฮะ แค่นี้อ่ะ ไป ผมบอกเลยนะใครไม่เล่นเกมนี้ถือว่าพลาดนะ ภาพโคตรสวยนะ โอ้ยเก่งเลยตัวนี้ เนี่ยภาพแบบสวยมาก ก็อย่าลืมมาโหลดเล่นกันแล้วกันนะฮะ นี่โคตรเก่งตัวนี้ใช้ได้ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็เอาไปโหลดเล่นกันแล้วกันนะฮะ เจอใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีฮะ